เกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับความรักของเรา เราเลือกที่จะแคร์ใครมากกว่ากัน ระหว่างแคร์เพื่อนหรือว่าแคร์แฟนมากกว่ากันคะ
เฮ้ยนาย
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้
อะไรเอ้า
เราเพิ่งไปเปลี่ยนล้อมาใหม่เรากะจะชวนนายไปแว้นด้วยกัน
โหได้เลยนายวันนี้ไปไหนไปกันเลยโธ่
เรานี่มาใหม่แล้ว
ฮัลโหล เฮ้ยตัวเองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเขากลับเลยก็ได้ตัวเองจ้าจ้าโหยกลับเลยจ้าจ้า ได้จ้า
เฮ้ย แสดงว่านายพูดแบบนี้ในแฟนนายโทรมานายจะผิดนัดเราใช่ไหม
เดี๋ยวเราไม่ไปอ่ะเดี๋ยวมันก็มาหาเราอยู่ดี
โอ้โห
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยดูดิมาแล้วเนี่ย
ถ้านายนะไปกับแฟนนะเรานะตัดเพื่อนเลย ไปคนเดียวได้
นี่ ไปไหนอีกเนี่ย จะไปแว้นกันเหรอใช่ไหมไม่ได้นะเต็งต้องกลับบ้านกับเขาอะเต็งต้องไปกับเขา
โอ้โห เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย โอ้ขาดเพื่อนก็ไม่ได้ขาดแฟนก็เหงาใจถ้าเป็นน้องๆอ่ะน้องๆจะเลือกใครดีครับ